เอ่อคุณคือภรรยาของหงใช่ไหม หงอยู่หรือเปล่าครับ
คุณคือ
เอาพี่หยง มาได้ไงเนี่ย มาแล้วทำไมไม่บอกน้องน้องจะไปรับ นี่เธอ นี่พี่หยงนะ พี่หยงอ่ะ เป็นพี่รองของพี่ ตอนเด็กๆอ่ะพี่หยงเป็นคนเลี้ยงดูพี่เองนะ พี่เดินทางมาตั้งไกลคงเหนื่อยสินะพี่ ไปพี่หยงเข้าไปนั่งในบ้านก่อนพี่ไป
เดี๋ยว มีเรื่องจะคุยด้วย
นี่เธอ คุณทำแบบนี้หมายความว่าไง พี่หยงเป็นพี่ชายผมนะ พี่หยงอุตส่าห์มาจากบ้านนอกมาเที่ยวกับผม คุณทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
แล้วจนๆที่บ้านนอกของคุณเนี่ยมันเยอะจริงๆเลยเนาะ
นี่เธอ จะเกินไปแล้วนะ พี่หยงครับพ่อกับแม่สบายดีไหมครับ
สบายดี
แล้วพี่มาครั้งนี้มีธุระอะไรหรือเปล่าพี่
อืมพี่จะเอา
จะมีเรื่องอะไรล่ะก็แค่ทำเป็นเอาของมาให้ ถ้าเดาไม่ผิดนะต้องมายืมเงินกับพี่แน่ๆ
เชอคุณอยู่เลยนะ พี่หยง พอดีช่วงนี้ที่บ้านมีปัญหานิดหน่อย เชอเขาเลยอารมณ์ไม่ค่อยดี พี่ไปใส่ใจเลยนะครับ อีกอย่างพี่ เชอเขาก็ไม่รู้ความสัมพันธ์พี่น้องของเราสองคน มันรู้สึกแค่ไหน ไปพี่ เข้าไปคุยในบ้านก่อน พี่หยง รอแป๊บนึงนะผมรับสายแป๊บนึง
อ่าได้ได้
ฮัลโหลครับ ครับ เฮียฟูครับ ผมขอเวลาอีกสองสามวันได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เลยครับ ครับ
นี่พี่ยังไม่ไปอีกเหรอ บ้านหนูหรูๆแบบเนี้ยถ้าเชิญพี่ก็ไปนั่งพี่จะกล้านั่งเหรอ ดูรองเท้าพี่สิ สกปรกก็สกปรก ไม่ใช่ว่าหนูไล่พี่นะ แต่หงอะช่วงนี้ที่งานบริษัทยุ่งมากไม่มีเวลามานั่งคุยกับพี่หรอก พี่รีบกลับไปเถอะ ปะหนูไปส่ง
น้องสะใภ้ ที่พี่มาครั้งเนี้ยพี่ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่อยากเอาผลไม้มาฝาก รอหงกลับมาก่อนนะเดี๋ยวเอาผลไม้ให้หง พี่ไปก่อนละ
เอาพี่ทำไมคุยโทรศัพท์นานจังพี่หยงกลับไปแล้ว
กลับแล้ว
ใช่กลับแล้ว
พี่ออกมาตั้งไกล บ้านก็ยังไม่ได้เข้า น้ำก็ยังไม่ได้ดื่ม เธอไล่เขากลับทำไม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูอ่ะ
นั่นนี่เป็นของที่พี่หยงส่งมาให้ใช่ไหม
ใช่ มีอะไรน่าดู
คุณทำเรื่องของคุณเนี่ย
หนูว่าแล้วว่าพี่เขาต้องมายืมเงินแน่ๆ แม้กระทั่งสัญญายืมเงินก็เขียนเสร็จแล้ว คิดไว้ไม่มีผิด
เอา ไปดูเอง
หง พี่ได้ข่าวว่าช่วงนี้บริษัทน้องแย่ลง เงินหมุนไม่ทัน พี่กับเพื่อนที่บ้านได้รวบรวมตังค์ได้หนึ่งล้าน อยู่ในบัตรนี้ น้องเอาไปใช้ก่อนนะ รหัสบัตร เป็นวันเกิดของน้องเอง ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
พี่ หนูขอโทษ